สวัสดีครับผมโอรานฮิโนต้าครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมวันนี้มาไกลมากเลยมาถึงแม่ฮ่องสอนเลยนะครับแล้วก็มาถึงหมู่บ้านติดชายแดนด้วยนี่มาไกลมากเลยมาทำไมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่เราวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่หมู่บ้านห้วยผึ้งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่ล่าสุดเลยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เพิ่งมาเปิดงานได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวชีวภาพ นี่นะครับเป็นหมู่บ้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับหมู่บ้านเนี้ยมีจุดเด่นนะครับก็คือเรื่องของต้นผึ้งครับที่นี่เนี่ยด้วยความเป็นธรรมชาติมีความหลากหลายของพันไม้นะครับน้ำผึ้งที่นี่เนี่ยผมถือว่ามันสุดยอดกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าจริงๆนะเพราะว่าผมชิมมาแล้วนะครับแบบ ทั้งหอมทั้งอร่อยแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษคือเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะชูกำลังนี่สุดยอดเลยสำหรับหมู่บ้านนี้นะของดีเขาคือน้ำผึ้งนอกจากน้ำผึ้งแล้วนะครับก็ยังมีกระเทียมนะกระเทียมที่นี่กระเทียมนาป่าจาดก็มีในหมู่บ้าน ถัดไปนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยวันนี้ผมมาเนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับเป็นหมู่บ้านที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้าเครื่องย่อยจอมเขมือบนะครับมาช่วยหมู่บ้านนี้เนี่ยทำยังไงให้ไม่เกิดมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็คือลดการเผานะครับอ่ะเรามาแนะนำหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับหมู่บ้านนี้นะครับก็มีทั้งน้ำผึ้งกระเทียมโกโก้กาแฟนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนี่นี่นี่เห็นโลโก้นี่ไหมนี่เห็นไหมเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมสวยๆเนี่ยชุดเนี้ยเป็นชุดที่เขาใส่เนี่ยคือชุดประจำชนเผ่า นะครับเราเรียกว่ากะเหรี่ยงแดงหรือแกแยอ่าหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านแกแยซึ่งเขาจะมีวัฒนธรรมเฉพาะตัวของเขานะครับมีการเล่นการแสดงของเขาอ่ะแล้วก็ ข้างล่างสุดยอดสวยมากผมบอกเลยสวยมากเลยอ่ะนะครับคือวันนี้เนี่ยผมเอาเจ้าเครื่องย่อยจอมเขมือบมาเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากให้หมู่บ้านเนี้ยมีควัน อ่านะครับเราจะไม่เผาพวกเศษกิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราจะไม่เผาเลยเราจะมาทำปุ๋ยเอาปุ๋ยไปทำอะไรฮะ ใส่ต้นกาแฟไงนะเห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าขุดหลุมใช่ไหมสี่สิบคูณสี่สิบใช่ไหมเราก็เอาพวกนี้แหละย่อยเสร็จปุ๊บ ใส่รองก้นเลย มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยไงอ่าพอปลูกปุ๊บ โตปั๊บเลย ดีไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเจ้าเครื่องย่อยจอมเขมือบเนี่ยมาลองกันเลยดีกว่าอ่ะวันนี้เนี่ย ผมผมก็เมื่อกี้ไปแอบไปแอบเก็บมานะ ใหญ่ไหม คิดว่าย่อยได้ไหม
ไม่รู้มีลุ้นค่ะ
มีลุ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุ้นหรือเปล่านะอ่ะนะครับ
และแม่ลองมาค่ะ
แล้วก็มีอันนี้อีกนี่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 เมื่อกี้ผมก็ไปแอบเก็บมาเหมือนกัน นี่ อันนี้อะไร
ไม้ลิ้นจี่แข็งมาก
ไม้ลิ้นจี่
แข็งนะคะ
แข็งมาก
ค่ะ
จริงไหมพี่
จริงค่ะแข็งมาก
ตากล้องลองดิ
มาใจเย็นให้
อ่าไม่ใช่เหรอ
ให้ทำงานก่อนเนาะ
อ๋ออ๋ออ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองกันด้วยกันว่าไม้ลิ้นจี่ที่ มันแห้งไหมเนี่ยแห้งไหม แห้งนะ อ่ะแข็งไหม อ่ะเดี๋ยวดูว่าเจ้าตัวนี้จะย่อยได้ไหมอ่ะถ้าอันนี้ผ่านอันนั้นผ่านโอเคไหม โอเคนะ
ถ้านี่ผ่านคุณไม่มีปัญหาละ
อ่าเอาอะไรก่อนดี
เอานี่ก่อนนะ
เอานี้ก่อนนะ เจอลองของอีกแล้ว เอฟ ซี ดูดิ เออพี่เนี่ยผมไปไหนนะเจอแต่คนลองของเอออ่ะไม่เป็นไรนะเราก็จะมาลองของให้ดูกัน อ่ะล้นล้นล้นได้ไหมล้นล้นเดี๋ยวนะเปิดยัง อ่ะ โอเค เฮ้ย อ่ะนี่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  อ่ะ แข็งไหม แบมือแบมือแบมือ อ่ะแบมือแบมือ อ่ะแบมือครับแบมือครับ อ่ะนี่นี่นี่แบมือแบมือ อ้าว นี่ครับพี่ นี่นะครับ นี่มาดูทำไมถึงต้องหยุดเครื่อง เพราะว่า
ติดแง่งครับ
ติดแง่งนี่นี่
ยัดไม่ลง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไฟฉายไฟฉาย
อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับรอยตัด
อ๋อมัน
นี่เห็นไหมเฉือนอย่างนี้เลย
คือแง่งมันเข้ารูไม่ได้
เออใช่มันมันติดอย่างนี้ไงเมื่อกี้ อย่างนี้ พอติดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเข้าไม่ได้เห็นไหม อ่าเราเลยต้องหยุดเครื่องก่อนถ้าเกิดว่าไม่ดับเครื่องเนี่ยระวังมือนะฮะ อ่า อ่าเก่งไหมเก่งไหม ลองไหมพี่อ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเราจะไม่เผาแล้ว คือเราสามารถเปลี่ยนพวกเศษวัสดุทางการเกษตรที่เรากองทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วเราต้องไปเผาหรือต้องไปหาวิธีการกำจัดมันเนี่ยเราสามารถเอามาใส่เครื่องปุ๊บ ใช้ได้ปั๊บเลย อ่ะอันนี้เราสามารถเอามาโรยรอบโคนต้นเพื่อเพื่ออะไรฮะ ช่วยคุมความชื้นในดิน และที่สำคัญมันช่วยในเรื่องของไม่ให้หญ้ามันเกิดเร็วด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกกาแฟใช่ไหม อ่ะเรามีแบบเนี้ยไปโรยรอบโคนต้น มันจะรักษาความชื้นด้วย อ่านะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยด้วยกาแฟก็จะโตปื๊ดเลย อ่าเพราะฉะนั้นถ้าปลูกกาแฟก็ต้องมีเจ้าเครื่องย่อยจอมเขมือบ
เครื่องนี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องที่สามารถที่จะมีส่วนที่จะเป็นตัวที่จะช่วยให้เรารักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่เป็นไม่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ
ครับ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วหมู่บ้านเราจะเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีฝุ่นเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันเนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็แบบ
แล้ว
ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าหมู่บ้านห้วยผึ้งเนี่ย สวยมาก และที่สำคัญที่สุดคืออะไรวะน้ำเย็นเจี๊ยบ สุดยอดจริงครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ